สวัสดีครับท่านผู้ชม อันนี้ที่เห็นนี่ก็คือ เป็น หลังคาแล้วก็ฝ้าของห้องครัวนะครับ ตอนประมาณ ตี 5:30 เนี่ยผม ตื่นขึ้นมาแล้วก็ได้ยินเสียงร้องของลูกแมวเนี่ยอย่างที่เห็นได้ยินกันเนี่ย ก็ ลองเอาไฟฉายมาไล่ส่องดู ยังไม่เจอนะครับว่าลูกแมวอยู่ตรงไหน ก็ร้องจนถึงสว่างเลยอะ แต่พอดีว่าตอนเช้าเนี่ยมีธุระออกไปข้างนอกก็เลย ตั้งกล้องวงจรปิดเอาไว้ ส่วนอันนี้ก็คือควายที่ เดินถนนนะครับ เนี่ย คนก็ต้อนควายไปแบบเนี้ยประจำครับขวางทาง เนื่องจากผมหาตัวลูกแมวไม่เจอผมก็เลยเอากล้องวงจรปิดมาตั้งไว้ นี่เห็นไหมครับเจอลูกแมวเลยก็คือออกจากบ้านไปประมาณ30กว่านาทีอ่ะลูกแมวก็คลานจากมุมมาเนี่ย มาตรงกล้องพอดีนะครับ ตรงนี้ผมก็ เร่งสปีดความเร็วของคลิปนะครับ จะเห็นว่าลูกแมวตัวสั่นๆก็คือเป็นคลิปที่เร่งสปีดนะครับ ก็ อย่างที่เห็นก็คือลูกแมวเนี่ยจะดิ้นอยู่นานเลยครับก็ตัวแม่แมวเนี่ย ผมเดาว่าอาจจะกำลังให้นมลูกแมวอีก หลายๆตัวที่อยู่ อีกด้านหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าสังเกตดูก็ตรงเพดานเนี่ยมันจะมีขื่ออยู่นะครับ ขื่อเนี่ยก็คือ เป็นขื่อที่แบ่งล็อกระหว่างเพดานสองส่วนนะครับ ส่วนละประมาณ5เมตรนะครับ อันนี้คือเพดานห้องครัวนะครับ ลูกแมวก็จะคลานมา ดูจากมุมคานก็คือคานมาหาแสงสว่างที่เป็น ช่องลมนะครับ ตรงเนี้ย คานแมวลูกแมวสีดำ อันนี้ผมก็ดูจากกล้องวงจรปิดนะครับ ดูจากนอกบ้าน จริงๆก็คือผมคิดว่า ถ้าแม่แมวเนี่ยไม่เอาลูกแมวตัวนี้คาบกลับคืนไปเนี่ยก็คงต้องเลี้ยงเองนะครับ ก็เลยชวนแฟนไปซื้อนมแพะ นมแพะที่เป็นกล่องนะครับ อันนี้ก็ยัง ดิ้นอยู่ ก็กว่าจะเสร็จธุระก็ประมาณ บ่ายโมงครับกว่าจะกลับบ้านผมก็ดูลูกแมวจากกล้องไปก่อนเนี่ยครับ อย่างที่เห็นเนี่ย แม่แมวก็ไม่โผล่มาสักทีนะครับ ลูกแมวคอกนี้ มันก็เป็นตัวสีดำทั้งหมดนะครับ อย่างเนี้ยตัวเนี้ยก็ดำ คิดว่าคงไม่มีใครเอาไปเลี้ยงนะครับ ลอง ถ้าสังเกตดีก็จะเห็นว่าเสียงของลูกแมวเนี่ยมีหลายตัวนะครับ ผมคิดว่าตัวแม่แมวน่าจะคาบไปไว้ สุดข้างในสุดเลย ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรคิดว่าก็คงคานๆอยู่รอบๆตรงเนี้ย แต่ว่า สักพักหนึ่งเนี่ยก็เดี๋ยวสังเกตดูครับ ตัวลูกแมวสีดำตัวเนี้ยก็จะค่อยๆคลานไปตรงขอบครับ เนี่ยเริ่มคลานไปตรงขอบแล้ว ผมไม่รู้จะทำยังไงก็เลยใช้วิธี เปิดเสียงจากกล้องวงจรปิดนะครับ กล้องวงจรปิดตัวนี้มัน ส่งเสียงได้ครับ ก็เปิดแล้วก็ ไล่ให้ลูกแมวไปให้มันแบบประมาณกลัวเสียงอะไรพวกเนี้ย เนี่ยนะครับเนี่ยเริ่มคลานมาเกาะขอบแล้ว เนี่ยก็ผมก็ ช่วงนี้ผมจะเปิดเสียงเลยเปิดเสียงแล้วก็ไล่ลูกแมวไป เพราะพอดีไม่ได้อยู่บ้านถ้าอยู่บ้านนี้ก็คงปีนเอาได้เลย เนี่ยเห็นขอบไหมครับ ก็คือถ้าปีนตรงขอบนี้ลงไปเนี่ยก็คือตกลงไปเลยเนี่ยนี่เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ย โชคดีนะครับเดี๋ยวคอยดูนะครับแม่แมวมันจะได้ยินเสียงผมที่ พูดผ่านกล้องวงจรปิดเนี่ยมันก็วิ่งมาเพราะว่ามันจำเสียงผมได้เวลาเรียกไปกินข้าวอะไรพวกเนี้ย แบบบังเอิญสุดๆอ่ะ โชคดีเลยครับเพราะว่า ไม่งั้นตกลงไปเลย เนี่ย อันนี้ก็คือ <laughs> พอดีผมตะโกนพูดหยาบคายผมขอตัดเสียงออกไปเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวสังเกตมุมขวาบนนะครับแม่แมวมาละมันได้ยินเสียงผมอะนะครับกำลังงงนี่เห็นลูกแล้ว คาบลูกไปละ เนี่ยโชคดีครับ เกือบตกไปแล้วครับนิดเดียว อันนี้ก็สรุปว่า <laughs> นมที่ซื้อมาเนี่ยก็ ไม่ได้ใช้อ่ะแต่ก็คงต้องเก็บไว้นี่ก่อนเผื่อ ลูกแมวอะไรพวกนี้มันพัดกับแม่มันอีก ครับ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับตอนนี้ลูกแมวก็ ยังอยู่บนหลังคาไม่ได้ไล่ไปไหนนะครับ ได้ข่าวว่ามีพายุจะเข้าอีกแล้ว ก็คงต้องปล่อยไว้อย่างนั้นก่อน นะครับ สวัสดีครับ